ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ยอดๆ ก่อนเจอกันในรอบนี้แล้วกันนะคะ อาทิตย์ขึ้น ไรไรสยาม วิวงามงามมื้อนี้เพื่อน้ำตา แสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเบบา สาวโขงเจียมมื้อนี้คนรักลา ยืนเทิงผาเบิดแหงลา มีไหมจอยบ่สมรอของทา คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ให้ว่าสิฮักและภาพเขียนสีบ่ลบหอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อ ยืนคอยท่าวิวเห็นผาแสงขึ้นงามเด่น เห็นแนวปวดร้าวมันเจ้าอยู่ใจ และดอกไม้มีไม้ผูกแขน เอิ้นมาแฟนบ้านกันนางลา คนบ้านหาน้ำตาย้อยหลั่ง เพราะบ่เห็นหลงผสมน้องฮักแพง เขียนเลยจ้า ตะวันแดงโหราวันใหม่ อาแต้มสดใส หลอกไหลงามตา มีคนยืนเดียวดาย มื้อนี้พักพายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มั่นแน่นคือสีแต้มผา เห็นไปกับตา ใจน้อใจสา หมดความหมายคือหมอกคือแสง ความฮักอ่อนแห้งมันลาลอยทางใจ ภาพเขียนสี 3,000 ปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไป ความอยู่ของกันลาวไทย น้ำตาไหลคนยาวยาว เจ้าแม่เจ้า ลมหนาวตำหัวใจตึง ลมหนาวตำหัวใจตึง ลัดความคิดถึงก็ดึงใจบ่อยู่ ทั้งผู้มันบ่เจ้าเจ้า หนาวหัวเติมสิกัน มีคนกอดกันละให้โลกเพิ่นฮู้ เห็นยังผู้เจ้าที่บัดช่าง ใจใจดำช่างดำลงได้ วันเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย สร้างมาสมน้องฮักค่ะ อย่าย้อนบอลใส่กันในรอบนี้นะจ้าเด้อ ทีมงานมักม่วนส่งเสียงดังๆ แน่จ้า แดนเซอร์จ้า แดนเซอร์จ้า เป็นสาวชาวนาป่าฝนตกมาตกหล่นขาลงผู้หลอกลวง คิดฮอดตอนเดินควงอ้ายเพียงกาคิดฮอดคำสัญญาอ้ายว่าหวานให้หมดใจอ้ายหมดรักเลยจากกัน หรือสวรรค์สรรสร้างให้มันดีเถียงหน้าหน่อยว่าสมโพธกระเดาใหญ่เถียงหน้าน้อยว่าสมโพธกระเดาใหญ่ใส่บ่สมลีตอนลีตอนเลยบ่ได้หมูป่า เรือจังกาบ่สมทองหน้าข้าเขาบ่งามพอห่วงเอาพี่ใจก็คือดาวแม่เจ้าห้ามหากเขาเส้นบ่พี่น้องกับพร้อมสำเนียสิดีได้ดอกซ้ำเขาทิมโลดเจ้าเหยียบย่ำลงตรงน้องบ่สมชายงามบ่าวพี่ไส้ผู้รวยโลน น้องหักเจ้าหลายๆให้หมดหัวใจสาวนาคนซื้อ อายคิดฮอดแน่เด้อว่าฉันรักเธอนะเป็นอินเวอร์เตอร์ถึงบ้านอายนั้นปล่อยมือ ถึงบ้านอายนั้นปล่อยมือก็ถึงมือน้องคงลืมได้ลง จื้ออยู่บ่หัวใจทุ่มเทกับเขาคักหลายบทมาเจ็บก็เมื่อตอนสุดท้าย เจ็บจังๆเหมือนน้ำค้างกลางใจ น้ำตาไหลรู้โตนเจ้าของบ้าน ขาดบ่ได้แม่นคู่ แฟนก็เป็นแฟนเพิ่น สู้ก็เป็นสู้เพิ่นน้องได้เอิ้นแค่นามแฟนเก่าขอบคุณบทเรียนความเหงา ขอบคุณบทเรียนความเหงา น้องนับถืออ้ายเป็นผู้สอนเศร้าวิชารักเราได้ไปเสียนะ ไปวางวางน้ำเขาสาพีไปวางวางน้ำเขาสาพีเอียกจักปีแล้วอายแล้วอายหนอน้องจังสิลืมไปสุดเบื้องก็ย้อนว่าซื้อเอาหลายเขาเลยโยนหัวใจทิมลงหนอตมจอยลงตมแล้วก็เหยียบย่ำซ้ำต่อเอาละเนาะบัดนี้ก็พอแล้วพี่จ๋า เปิดมือนางให้มันลืมความช้ำบ่ช้ำจำกับคนมักเล่น ระวังกำเวรสินำเรียกระวังกำเวร ไว้เด้อ สลามซับ บัดนี้แกแลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ ตาที่ต้องไปกาโชว์แต่แค่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ แรงก็แถวแวว ตาใจถ้าจะดึงออกไปพัทยาพันโท เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เสียงประมือสวดๆจ้า ผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะจ้าเด้อ Thank you ลงท้ายด้วย thank you <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทางสารคามทุกคนเด้อค่ะเด้อ สารคามใครโสดส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า ปาด คือโสดหลายเด้อคุณแม่อายุเท่าใดคือว่าโสด 50 ปีป่ะจ้า โอ้ย
โอ้ยก็เบื้องหน้ารุ่นนี้สิ50แน่นอนเออ
แม่ถามว่าผู้ใดโสดพี่รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้
รุ่นนี้แม่นบ่ถามกะโสด
<laughs> แม่นว่าจ้าแม่โสดอีหลีบ่ มาเบิ่งหมอลำนี่ร้อยอันสามีมาเป็นบ่แม่ โอ้ยเนาะ ว่าหยอกกันแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มายามพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางสารคามเนาะจ้าเนาะเดินเดินเทือมาทางนี้ค่ะ ก็มีแต่พ่อพ่อแม่แม่ FC มีแต่ผู้ตาฮักตาแพงเนาะจ้าเนาะหมอลำตาฮักตาแพงบ่จ้า นี่ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปมื้อนี้สอดแจ้ง <laughs> โอ้หยอกเนาะแม่เนาะ
โอ้ แต่ละหมื่นน้ำกับบ่ทันเว้ย
<laughs> ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันนะคะเด้อ ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุการณ์คักโพดอายก็ได้กับพี่น้องโตนสั่งเปิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อบัดนี้ สาวโสดหนุ่มโสดส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า
1 วัน 1 ล้านวิว YouTube ประเทศไทย 45 อันดับโลก ผู้บ่าวคนแรก
เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไปยอง บ่สนทำให้ดึงจองตับเดียวเลยน้อง คือหักเป็นหัก เลขพันมาออกโตกลับอายมีคนใหม่แบบบ่เงินเกินคักอายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวหนี หงายท้องปังงางปานผู้กองนะหา นหมอลำ ใจถืออายเอาตีนยับบุญบ่ยังบ่อนดี พร้อมกันจ้า one two three ผู้บ่าวคนแรกกะแพ้อกหักกะเหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักพี่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดละน้อ บาดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี อายละผิดปากกังย่างหนีโอ้ ย ทิมน้องสาย ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาเด้อค่ะที่สู้มานับอีหลา บ่มีพ่อพ่อแม่แม่ FC กับบ่มีอีหลาในมือนี้ อีหลาขอบคุณพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้า งายทองปังงางปานผู้กองนาหารหมอลำ ใจถืออายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดีช่วยกันร้องนะจ๊ะ One two three ผู้บ่าวคนแรกกะแพ้อกหักกะเหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักพี่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดละน้อ บาดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี อายละผิดปากกังย่างนี้โอ้ ย ทิมน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลยโอ้ย คือเสียใจ แท้นอ การเวลาบ่ลอยไปกลับมาเด้อจ้าเด้อ ฮักเจ้าของหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ พิเศษพิเศษอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันจ้าได้จ้าคุณพี่ ขอบคุณหลายๆค่ะ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป พิเศษพิเศษสาวโสดด้านหน้าเวทีนะจ๊ะ เฮ้เฮ้ โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรัก ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตรา แม่นบ่จากพันลาก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย เรียกมาน้อยมากมีน้อยมีเสียง จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากิน อยู่ที่เมืองอุดรยังไงจ๊ะ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเขาปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เฮ้ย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  ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ เตรียมตัวนะจ๊ะ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าเรื่องเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเอาปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป เฮ้ย เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ ส่งข่าวโชว์ต่อไปกันแล้วกันค่ะ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ